สวัสดีค่ะ พบกับราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ สิงหาถึง สิบสี่ กันยา ราศีสิงห์ MALI TAROT ค่ะ พยากรณ์โดย MALI TAROT แม่หมอพลังบวก เป็นคลิปในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเลือกไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ก่อน จะเลือกไพ่ให้สิบใบ ราศีสิงห์ครบแล้วจ้า สิบใบ พลังงานของราศีสิงห์เป็นนางพญาถือเหรียญ Queen of Pentacles การเงินดี การเงินปัง เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย รู้สึกอยากทำหลายอย่างเลยนะ ชาวสิงห์ของเรา มีเกณฑ์การต่อสู้ สู้กับงานนี่แหละ อยากทำธุรกิจหลายอย่าง บางท่านก็มีแล้วนะหลายอย่างในมือเนี่ย เป็นช่วงที่ลุยงาน ลุยการลุยงาน เรื่องเงินเรื่องใหญ่ เรื่องงานเรื่องใหญ่ เพราะช่วงที่ คือใน ใน ในที่ผ่านผ่านมาเนี่ย มันมี Tower มีเกณฑ์การทรยศหักหลัง การเสียเงินเสียทอง การเสียเปรียบ การถูกเอาเปรียบ จากนี้นะ ให้เริ่มคิดใหม่ทำใหม่ คนที่ไม่ดีก็ให้เลิกคบไป อะไรที่ไม่ดีก็ตัดจบตัดจาก เลิกได้เลิก สถานการณ์ที่ไม่ดีหรือว่าในเหตุการณ์ที่ไม่ดี ให้ ให้ก้าวข้ามผ่าน ให้ อ่า ให้ผ่านมาเลยแบบ ไม่ต้องกลับไป ไม่ต้องหันหลังไป ไม่ต้องกลับไปเพื่ออะไรทั้งนั้น อะไรก็ตามที่มันทำให้เราทุกข์ใจ อะไรก็ตามที่เราถูกหักหลัง เราเจ็บปวด มันเป็นบาดแผล สิ่งที่มันเคยเกิด เกิดขึ้นที่มันเคยผ่านเข้ามาในชีวิตอะ ให้จำไว้เลยนะ เพราะสิงห์บางท่านเนี่ยไม่รู้จักจำ เจ็บไม่รู้จักจำ อืม ให้นึกถึงตัวเองกลับมารักตัวเองได้แล้วนะ ราศีสิงห์ Seven of Wands เจ็ดไม้ จากนี้ไปเป็นคนใหม่จ้ะ Knight of Swords ตัดได้ตัด เลิกได้เลิก อะไรที่ไม่ดีตัดออกไปจากชีวิตเลย ไม่ต้องไปติดต่อ ไม่ต้องไปคบหา ไม่ต้องเอามาไว้ในชีวิต เดินทางใหม่ หาลู่ทางใหม่ คบหากัลยาณมิตรที่ไว้ใจได้ ที่ปลอดภัยสำหรับเราจะดีกว่า เรียกว่าคบคนทำมาหากิน คบคนที่ทำให้เราชีวิตเราเจริญขึ้นดีกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนที่เป็น อ่า กำลังใจ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่ support ชาวราศีสิงห์ยังมี สำหรับคนที่ไม่ดี เหตุการณ์ที่ไม่ดีที่มันเป็น Tower ในช่วงที่ผ่านมา เป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้ ใครที่ไม่หวังดีต่อคุณขอให้เลิก ขอให้ตัดออกให้หมด อย่าไปข้องเกี่ยวข้องแวะอีก อืม มันเป็นศัตรู มันเป็นวิบากกรรมที่เราต้องเผชิญ ในเมื่อเราหันหลังให้กับมันแล้วก็อย่าให้โอกาส เรียกว่าอย่าให้โอกาสคนชั่วเข้ามาในชีวิตนะ ราศีสิงห์ เจ็บแล้วต้องรู้จักจำ แปดไม้ ต่อไปชีวิตจะดีขึ้นละ ต่อไปชีวิตจะดีขึ้น การงานราบรื่น คือดวงมันเปลี่ยน โชคชะตาชีวิตใหม่ ปีนี้เป็นปีทองของราศีสิงห์ ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงหมดทุกด้าน คนที่ไม่ดีคนที่คิดร้ายจะแพ้ภัยตนเอง หลังจากนี้ขอให้ราศีสิงห์โฟกัสที่งาน โฟกัสที่โอกาสที่เข้ามา คุณจะเป็นคนใหม่ โชคลาภจะหมุนกลับเข้ามาหาคุณใหม่ อ่า ไพ่ที่มันเป็นหกดาบเนี่ย นั่นหมายถึงว่าวันเวลาจะช่วยให้ อ่า ดวงชะตาชีวิตแล้วก็สิ่งที่มันจะก้าวเข้ามาสู่ในชีวิตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมด อะไรที่มันเป็นวังวนเก่าๆ เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ หรือเหตุการณ์เก่าๆ มันกำลังจะจบจะจากไป ขอให้เริ่มต้น ขอให้รับเอาสิ่งใหม่ๆ ในเดือนกุมภาที่จะเข้ามาในชีวิต จะเป็นเรื่องที่ดี เดือนนี้จะเป็นการเข้ามาในสิ่งที่จะดีในแต่ละเรื่องสำหรับชาวราศีสิงห์ หกดาบนั่นหมายถึงว่าวันเวลาจะทำให้ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ ในเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องของ อ่า การใช้ชีวิต โชคลาภลาภลอยก็จะเข้ามาด้วยนะ หกดาบอันนี้ บางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตก็คือไปอยู่ยังต่างถิ่นต่างแดน ไปอยู่ต่างประเทศ ไปใช้ชีวิตแห่งใหม่ โลกแห่งใหม่ อ่า สถานการณ์แห่งใหม่ได้ จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตที่แบบหักเหหักมุม เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง และมีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสำหรับสิงห์หลายๆท่าน จะเป็นเจ้าป่าแบบเต็มตัว จะมีพลังงาน จะมีโอกาส มีตำแหน่ง เพราะว่าไพ่ Queen of Pentacles เนี่ย จะได้ตำแหน่งใหม่ จะได้ชีวิตใหม่เลย ชีวิตใหม่ เหมือนถูก เหมือนถูก อ่า เปลี่ยนแปลง เหมือนถูกการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกระทันหันได้ นี่คือชะตาชีวิตในช่วงของเดือนกุมภา สิ่งดีๆ การเงินดีๆ จะเข้ามา บางท่านเป็นนายตนเองที่แบบดวงพลิกดวงเปลี่ยน หลังจากที่เคยอาจเคยถูกหักหลัง อาจเคยพลาดในเรื่องของคนนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ สิ่งใดๆก็ตามที่มันเกิด อ่า เคยผ่านเข้ามาในชีวิต นี่คือสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลง โชคชะตาที่มัน ปีนี้มัน มันเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงนะ สำหรับชาวราศีสิงห์ ไพ่ ไพ่ Hermit คุณจะคิดได้ คุณจะคิดได้ว่า คุณจะทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา อะไรสำคัญ อะไรที่ควรอยู่กับคุณ อะไรที่คุณไม่ควรนำมาไว้ในชีวิต ไพ่ Hermit ไพ่ Hermit จะเป็นไพ่ที่เป็นพลังงานที่แบบว่าเด็ดขาด อะไรที่มัน มัน มันเป็นทางของคุณ คุณจะเลือก อะไรที่ไม่ใช่ทาง อะไรที่ไม่ใช่โชคชะตาของคุณ คุณจะไม่ก้าวเข้าไปอีก คุณจะไม่เลือกเข้ามาในชีวิตอีก นี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้อง นี่คือการตัดสินใจการเลือกการกลั่นกรอง การกลั่นกรองทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา จะทำให้ชีวิตของชาวสิงห์เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง อย่างที่แม่หมอพูดไปเมื่อกี้นะ แล้วก็ไพ่จบดีมากเลย ไพ่จบเป็น The Star ไพ่จบเป็น The Star ชีวิตใหม่ ดาวจรัสแสงดวงใหม่ ออร่าของชาวราศีสิงห์ ออร่าแห่งสิงห์ ออร่าแห่งความเป็นผู้นำ ออร่าแห่งคุณงามความดีของคุณ การ การทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้มันดีกว่าเดิม ให้มันปังกว่าเดิม มันเป็นของคุณทุกอย่าง สิ่งที่ดีรอคุณอยู่ อะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านไปได้ อย่านำเข้ามาในชีวิตอีก นี่คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ส่วนในเรื่องของความรัก ส่วนในเรื่องของความรักก็อยากจะบอกว่า ชาวสิงห์เนี่ย ไม่ว่าหญิงหรือชายจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เจ็ดถ้วย จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็ชอบ จะเป็นคนที่มีความสง่างาม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้หล่อสวยแบบ แบบน่ารัก แบบน่าเอ็นดู คือ คือจะมีความสง่างาม ในออร่านั้นน่ะ มันจะมีความสง่างามอย่างบอกไม่ถูก นั่นก็คือพลังงานของคุณ ที่แบบจะมีคนเข้าหาสำหรับชาวราศีสิงห์ อืม มันมีทั้ง Nine of Swords มี Five of Wands การทำงานจะทำให้คุณพบปะคนที่เข้ามาในชีวิต บางท่านยังโสดอยู่สำหรับชาวราศีสิงห์ จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจ จะมีคนเข้ามาแบบในชีวิต ที่มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันยั่งยืนหรือว่าเป็นคนรักในอนาคตได้ นี่เป็นพลังงานในเดือนกุมภาหรือไม่ก็ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จะมีคนมาเรียกว่าฝากเนื้อฝากตัวไหม มีคนแสดงออก หรือว่ามีเกณฑ์การมอบของขวัญ หรือมีเกณฑ์การให้ความสนใจ แบบเปิดตัว แสดงตัวมากกว่าไม่ใช่เปิดตัวเป็นการแสดงตัวว่าสนอกสนใจคุณเป็นพิเศษ จะมีคนให้ความสนใจจนคุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้แบบเข้ามาชอบเราเป็นพิเศษ หรือไม่ก็มีเกณฑ์การมอบของขวัญมอบ สิ่งสิ่งของมีมูลค่าแทนใจว่ากำลังให้ความสำสำคัญคุณเป็นพิเศษ คุณจะเป็นคนที่มีความสำคัญต่อใครหลายๆคนในเดือนกุมภา ดวงชะตาแห่งความรัก ดีๆเข้ามา The Star จะมีคนถูกอกถูกใจเข้ามาในชีวิตอะในเดือนกุมภารวมไปถึงของขวัญของฝากที่ ราศีสิงห์จะได้ด้วย มีเกณฑ์การนัดเดทด้วย ไม่ใช่นัดเดทนะ คือนัด มีเดท มีเดทจากคนที่แบบว่า อยากคบอยากคุย อยากรู้จักคุณให้มากขึ้น ลักษณะไพ่ของราศีสิงห์จะประมาณนี้ ส่วนสุขภาพ สุขภาพคือ สุขภาพระมัดระวัง การเจ็บป่วย แบบโรคออฟฟิศซินโดรมได้ แบบโรค โรคประจำตัวแบบกระทันหันได้ Tower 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 บางทีเจ็บป่วยกระทันหัน ระมัดระวังรวมไปถึง ครอบครัวบริวาร คนรักคู่ครองได้ การเจ็บป่วยกระทันหัน หมั่นดูแล หมั่น ให้ความสนอกสนใจสุขภาพด้วย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องหนัก จะกลายเป็นป่วยหนัก ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะ ราศีสิงห์ นี่คือชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาค่ะ ก็พยากรณ์โดย MALI TAROT แม่หมอพลังบวก ขอบพระคุณทุกซับทุกเมนทุกไลค์นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ